ไม่เป็นไรหรอกครับเขาใจดีเขาใจดีเขาเราไม่ได้มีเจตนาแต่เพียงแค่เราต้องการให้
ได้
นี่แหละคือจุดประสงค์ของการที่ว่าเราไลฟ์เสร็จแล้วจบ
นั่นแหละ
เพื่อที่จะ อะไรผิดพลาดผุดหลุดไปมันจะได้ไม่มีหลักฐาน
ใช่ใช่ใช่ดีมากผมทักทายท่านผู้ชมอันนี้คือเป็นตะกร้า
อ่า
ตัวจับมือถือผมนะฮะเพราะว่ามันจะได้ทะมัดทะแมงไง
อ๋อเหรอ โอ้อันนี้ไอ้ที่ผมเห็นเนี่ยอาจารย์ในเฟซที่แบบหน้าตาหล่อๆนี่
ก็เนี่ย
ไอ้ตะกร้าเนี่ย
ใช้ตะกร้า นะครับ20 บาทครับท่านผู้ชม
โอ้อาจารย์ อันนี้ก็ได้เนี่ยมันก็
ก็2อันไงนี่เราได้2อันอันนี้ไม่พอ
อ๋อไม่พอไม่พอ
ไม่พออ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่าตอนนี้เราอยู่หน้าจออยู่นะครับ
อ่าอ่า
ก็ นี่ครับท่านผู้ชม
อืม
ไลฟ์
ครับ
ตอนนี้อยู่กับ คุณมงคล
ครับ
อีกมงคลหนึ่งเนี่ยอยู่หน้าจอ
มงคล มงคลหนึ่งมงคลสองก็เหมือนกับแต่ก่อนมันจะมีหนังเรื่องไอ้B1 B2ใช่ไหมฮะอันนี้มงคลหนึ่งอันนี้มงคลสอง
ครับ
นะครับมงคลสอง อ่า
ก็ข้างหลังก็จะเป็นสกรีนสีเขียว
สกินสีเขียวครับ หลอกตานะฮะหลอกตาเพราะข้างหลังบ้านไอ้ข้างหลังล่างสีเขียวนี่ไม่ต้องดูฮะสภาพ
ครับ
เราถึงใส่สกินสีเขียวเพื่อให้มันดูดีเวอร์วังมีอลังการ
ไปเลยครับ
ฮะ
อันนี้ก็สามารถตั้งอย่างนี้
อ๋อโอ้ไอเดียดีไอเดียดีอาจารย์
ครับ
ก็เรียกว่าผมเห็นอาจารย์มาก็ไลฟ์ไหล
ได้เห็นหน้าจอนี้ไปเลยครับ ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ มันไม่ได้ข้างหลังเขียวๆอย่างเดียวนะมีไฮเทคโนโลยีนะมี blue screen ข้าง
อืม
หลัง
blue screen
ครับ
green screen blue screen นะครับ
green screen
ก็คุยกันครับคุยกันอาจารย์ทุกทีเนี่ยรายการของอาจารย์นี่จะคุยเรื่องอะไร
ก็ 20:01 นผมก็จะโผล่หน้าเข้ามานะรายงานตัว
อืม อืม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  ครับ
แล้วก็ เป้าหมายก็3ข้อนะเพื่อให้คนที่ได้เจอผมเนี่ยร่ำรวยขึ้นแข็งแรงขึ้นมีความสุขขึ้น
อืม
นะเพราะนั้น หัวข้อ คือ เป้าหมายนะ
ว่างไหมเพราะว่าเดี๋ยว28นี้ผมจะไปบึงกาฬเด้อ
บึงกาฬ
ก็เลยหนองคายไปเป็นจริงๆมันก็เป็นหนองคายนะ
เลี้ยว เลยหนองคาย เมื่อก่อน
อ่า
ใช่เมื่อก่อน
เพราะ ว่าตอนนั้นบึงกาฬก็เป็นหนองคายเพราะว่า จังหวัดประเทศไทยตอนที่เราเรียนหนังสือสมัยนู้นเนี่ยอาจารย์มันเราจำได้มันเท่าไหร่นะสี่แล้วเฟิร์นเขาทำทางเชื่อม
ครับ อืม
ทางเชื่อมตรงนั้นไปที่ตรงชั้นไหนผมจำไม่ได้แล้ว
ครับ อืม
แล้วมันตรงนั้นมีเหมือนคล้ายๆเป็นปุ
อืมที่หินสามวาฬเหรอ
เอ้ยใช่ที่ภูทอกนี่แหละ
ภูทอกอ๋อภูทอกเคยขึ้นไปอยู่
เออเออเออ
อืมอืมอืม
แล้วมันจะมีเชื่อมเป็นทางเชื่อมใช่ไหมอาจารย์เป็นทางเชื่อมที่เขาทำเชื่อมแล้วไปตรงนั้นแหละเป็นบริเวณนั้นแหละก็คือเป็นเหมือนหมด
ครับ อืมอืม
ถ้าถามพระอาจารย์เบิร์นไปวันนั้นก็เจอพระ ครับ
นะเพราะว่าไวรัสมันไม่เข้าใครออกใครเนาะ
ก็เนี่ยอาจารย์ก็เขาเรียกว่า จะยังไงเดี๋ยว อาจารย์เล่าไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอนึกนิดหนึ่งเพลินช่วงนี้
ครับ
นี่ ก็ละระบบเซลล์ในสมองนี่โดนขอบคุณในสิ่งเนี้ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณ ที่เขาอุตส่าห์สร้างสรรค์ ของเล่นบนนิ้วมือของเรา
ครับผมอันนี้ 20:23 นนะฮะ
อืมอืม
คนที่ได้เข้ามาชมรายการ